ดูเวลาที่ใช้ถ่ายทำนะครับ ตอนนี้เกือบ1 ทุ่มแล้ว <laughs> ฟ้ายังสว่างโล่อยู่เลยเห็นไหม เป็นวันที่กลางวันยาวนานกว่ากลางคืน มาโอเคสวัสดีครับแตงโมนะครับผมวันนี้ พูดถึงตัว Ruger Carbine 10/22 แบบเดิมๆแบบ แห้งๆเลยเดิมยันเงาเลย เดี๋ยวผมพูดถึงก่อนว่าทำไมต้องเอาตัวเดิมๆเพราะว่าผมสงสัย มาตลอดว่า ไอ้ 10/22 ตัวเดิมๆมันจะยิงแม่นจริงหรือเปล่าเพราะว่าตัวแรกของผมซื้อมา คือน้องขนองใจใช่ไหม ตัวนั้นมันก็แต่งมาจากร้านแล้วมันเป็นอย่างนั้นเขาครอบลำทำ tension แล้วก็แต่งไกแต่งอะไรมาแล้ว นะครับ ตัวที่สองมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็รื้อ เปลี่ยนเป็นชุด kit ทั้งหมดเลยก็ยังไม่ได้ รู้ถึงความแม่นยำว่ามันมีจริงหรือเปล่าของ 10/22 เห็นเขาว่ามันด้อยกว่า มันเป็นระบบ straight blowback หรือ straight operation ใช่ไหมมันไม่ใช่ gas operation นะครับ พอดีวันนี้น้องเขาเลี้ยง วัวอยู่ฝั่งทางนู้น เลยเราต้องย้ายมายิงฝั่งอันนี้แต่แจ้งน้องเขาไว้แล้ววันนี้กระสุนที่ใช้คือ Eley Sport สีเขียวของเรานะครับระยะที่เรายิงวันนี้ผมจะตั้ง zero ที่25 หลาก่อน ปืนตัวนี้ผมพูดถึงกล้องกับอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนตัวนี้เดิมๆลำเดิม ไกก็เดิม ไกก็เดิมเพียงแต่ว่าตัวปลายลำผม treat มาเป็นให้มันเป็นเกลียวอะแดปเตอร์ตัวปิดนิดหน่อยนะครับ ให้มันเหมือนตัว ตัวอะไร Tactical ใช่ไหม Ruger ให้ข้อความชอบของผมตัวนี้คือผมชอบเดิมบางๆแบบนี้นะ มันเบามันจะเป็นตัว สแตนเลส ท้าย synthetic นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตอนนี้คือ ขาทรายไม่ใช่ขาทรายดิขากล้องเป็น low profile ใครจะดูตอนผมยิง skip ไปตอนนั้นเลยนะสำหรับผมแจ้งข้อมูลไว้ปืนนี้คือปืนเดิมๆแล้ว ย้อนกลับมาที่ปืนที่ผมยิงมันจะเป็น free float barrel ทั้งหมด แต่ตัวนี้คือมันจะมี แหวนรัดที่ข้างหน้านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับความแม่นยำ ด้วยไหม เลยต้องจัดตัวเดิมๆมาให้อีกตัวหนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ตอนนี้เป็นกล้อง Discovery ตัว 4-16 หน้า 44 SF นะครับ มันจะเป็นกล้องค่อนข้างสั้นตัวเล็กๆ เล็กๆหน่อย น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือถ้าผมปล่อย เห็นไหมตัวปืน มันเบามากนะ มันเบามากจนกล้องข้างบนมันน้ำหนักมันลงมาปกติ ถ้าเรา attach ขาทรายเข้าไปด้วย หรืออะไรเข้าไปด้วย หรือทำพันท้ายมันหนักกว่านี้ น้ำหนักของปืนอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็ทำให้ stabilization จะพูดทำไมว่า stabilization คืออะไร ความมั่นคงของตัวปืนอาจจะดีกว่านี้ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ทดสอบในแบบเดิมๆ กล้องพูดไปแล้วเป็นเส้นเล็งแบบ VT นะครับ ตัวนี้เลย เส้นเล็งแบบ VT แล้วขาทรายขาตั้งกล้องตัวที่ใช้ อันนี้เป็นของ Vector Optics นะครับ เป็นตัว low profile ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่มิล น่าจะ 20 กว่าๆมั้ง คือขาทรายไอ้ขา scope mount ตัวเนี้ยเขาจะวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางของอันนี้ลงไปจนถึงส่วนที่มันเป็น base ของขากล้องนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเพราะว่าตัวนี้ ยังไม่ได้ zero ปืนนะครับ อุ้ยผมขันไว้แน่นเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมหมุนอันนี้ได้ไหม วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะฮะ ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ น่าจะต้องใช้อุปกรณ์ไว้เอ่ยโอเค เพราะว่าขากล้องตัวนี้ผมยังไม่ได้ zero ฮะ เลยเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนว่า ขา scope mount เนี่ย มันจะมีของ dovetail คือ 11 มิลใช่ไหม ตัวนี้มันจะเป็น Weaver นะครับ ไม่ใช่ Picatinny ขาทรายตัวนี้ผม ขออนุญาตเอาของน้องขนองใจมาใช้ มันจะยับเยินหน่อย เพราะว่าตัวเดิมของมันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมเก็บไว้ไหนตอนผมย้ายบ้านมันหาไม่เจอ ผมเลยไปถอดของน้องขนองใจมาใช้ก่อน ซึ่งเป็น base เดียวกันนั่นแหละครับ ตัวนี้คือเดี๋ยวผมให้ดู คำว่า Weaver คือ ราง dovetail นี่คือ10 11 10 มิล 11 มิลเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้มันจะอยู่ในพวก CZ จะไม่ง่ายเพราะปืนตลาดอยู่ใน CZ แต่ตัวนี้เป็น 20 มิล20 20หรือ21 มิลเนี่ยมันจะอยู่ในพวกตระกูล Picatinny Rail กับ Weaver นะครับ ตัวนี้เป็น Weaver ความต่างของ Weaver กับ Picatinny คือร่องห่างระหว่างแต่ละช่องแต่ละช่องมันไม่เท่ากัน กับ gap ระหว่างตัวเนี้ย มันจะใหญ่ไม่เท่ากัน ตัวนี้จะเล็กกว่า Picatinny จำไว้นะครับ อันนี้เป็นความรู้เฉยแต่ตัวนี้สำหรับใส่ได้สำหรับ Weaver และ Picatinny ผมไม่แน่ใจว่าโฟกัสหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องบากๆอยู่ระหว่างตัวนี้ ถ้า Picatinny มันจะมาเต็มเลย แล้วของขากล้องระหว่าง Picatinny ใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเบียด ผมเคย เจ็บตัว เจ็บมาแล้วไง ผมเลยบอกไว้ ว่าให้เลือกตัวที่มันใส่ Weaver ได้นะครับสำหรับขาเดิม แต่ว่าใครจะใช้ Picatinny สำหรับ Ruger 10/22 เนี่ยมี ให้ระบุไว้หรือว่าดูกับถามพ่อค้าแม่ค้าเขาดีๆ ตัว low profile ของ Weaver ตัวนี้นะครับ ตัว scope mount ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นศูนย์หลังไหมฮะ เห็นศูนย์หลังไหม มันจะต่ำมาพอดีเลยนะ คือถ้าสูงกว่านี้ นิดเดียว เฮ้ย ถ้าสูงกว่านี้ ตัว ลาดระหว่างของพันท้ายที่เราแนบแก้มนะครับ มันจะไม่พอดีอ่ะเดี๋ยวผม ใส่ทีหลังเนาะ เพราะว่าพันท้ายของลักษณะของตัวเนี้ยมันจะต่ำลงนี้ใช่ไหมฮะ มันจะไม่เหมือนพวก Target ถ้า Target ท้ายมันจะสูง การใส่ขากล้องขึ้นมาสูงหน่อย มันก็เขาเรียกอะไร มันไม่หมอบใช่ไหม ฝั่งนี้โอเค มันอยู่ท้าย ขออนุญาตนะฮะ อันนี้เราใช้เป็น hand tight ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขันน็อต นัดเข้าไปให้มันแน่น นี่นะครับ คือ gap ระหว่างตัวศูนย์หลังไม่ต้องสอดศูนย์หลังฮะ ผมหลบให้ดู ไม่ต้องถอดศูนย์หลัง มันจะ หลบกันพอดี นิดเดียว โอเค เดี๋ยวผมหมุนให้แน่นแล้วเดี๋ยวผมติด ตั้งอุปกรณ์คร่าวๆก็มีเท่านี้ครับแต่เดี๋ยวผมให้ดู เรื่องศูนย์หลัง นี่นะครับ ศูนย์หลังกับศูนย์หน้าไม่ทราบว่าใครเป็นเหมือนผมบ้าง นี่สังเกตดูดี ผมไม่ได้ใช้กาวติดนะ มันจะเป็นถุงพลาสติกเลย ผมจะไม่ใช้กาวติด เดี๋ยวผมถ่ายแบบ close up ให้ดู อันนี้คือพลาสติกในส่วนที่ของศูนย์หลังที่ผมทำเพื่อให้มัน fitment นะครับ ให้มันแน่นขึ้น โดยที่ผมไม่ได้ใช้กาวนะฮะ คือพูดง่ายๆผมขี้เกียจใช้กาว ผมก็เลือกเอาถุงพลาสติกมาครอบศูนย์ เพราะที่จริงแล้วออกมาจากโรงงานเดิมๆมายิง พอยิงนานๆไปมันจะเคลื่อน แล้วศูนย์มันก็จะขยับขยับได้ เพราะว่าเราไม่ได้ fitment ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเป็นไหมนะ แต่ว่าผมเอาถุงพลาสติก แล้วผมก็ จิกด้านข้างออกเอามีดโกนจิกด้านข้างสวมแล้วก็ต่อเข้าไป แล้วที่เหลือก็เอาไฟหล่นเป็น trick ของมันนะฮะ อันนี้ โอ้ ของ Vector Optic เนาะเขาจะมีส่วนใหญ่เขาจะมีประแจข้างบน มาให้อยู่แล้วแหละฮะตัวนี้ของเราแล้วก็ ตั้งศูนย์ไปปกติเห็นไหมฮะถ้ามิติของ low profile เนาะมันจะเป็นประมาณนี้มี gap มัน ก็จะต่ำๆหน่อยแก้มเราแนบนี้มันจะได้ ไม่สูงเกินไปสำหรับตัวนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราตั้งเป้าที่25หลาก่อน ที่กำลังขยายที่10เท่านะครับเพราะว่า ตัวนี้ของโรงงานเขาบอกมา อะไรเนี่ย reticle position นะครับให้ไปที่ 10x แล้วก็เดี๋ยวเราวัดตามตัวเลขของ เส้นเล็งเอาว่าเรายังไงที่จริงดูวิดีโอของคุณน้ำอิงก็จะเข้าใจดีแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะครับ ชุดที่1ของ 10/22 Carbine เดิมๆที่ระยะ25หลา ตัวนี้ผม set zero กับ น้องวิลสันอยู่หลังเป้าแล้ว กระสุน Eley เขียวนะครับ Eley Sport เขียว magazine ตัวที่ใส่ไปนี่เป็นของ น้องจิ๋วจี๊ดนะครับเดี๋ยวลอง run ระบบดูว่า มันจะโอเคไหมหลังจากที่เราล้างไปแล้วเนาะที่เราให้ดูว่าล้างนั่นแหละครับ โอเค โอ้อันนี้ไม่มี auto bolt release ยังเป็น auto bolt release เริ่มเลยนะครับ กำลังขยายที่10เท่านะฮะ เดี๋ยวผม บันทึกกับ sight shot ไปด้วยนะครับ เนื่องด้วยปืนไม่มีขาซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมทำความเข้าใจกับอุปกรณ์มาแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค ขึ้นลำแล้วนะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับปืนหน่อย หนึ่ง โอเค25หลา zero นะครับ ผมยิงเป้าซ้ายเนอะ อู้เสียงค่อนข้างดังเลยฮะ อันนี้มันขึ้นไป1 2 3ออกมาขวา1 2ปรับนะครับ up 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 ไป1 2 3นะครับ อันนี้วิธีปรับกล้อง <laughs> ขวา 1 2 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยววิธีปรับกล้องต้องไปดูของพี่เขาอีกทีหนึ่ง โอเคนัดที่2ครับ มาไหมอ่ะ เราปรับผิดทางว่ะ <laughs> เอามาขึ้น 1 2ไป 1 2เราปรับผิดทางอ่ะ <laughs> ไปซ้ายใช่ไหม โอเค 2 3เอาไปใหม่นะ 1 2 3เราดาวใช่ไหมกลัวดาวเนาะ โอเค <laughs> ผมมั่วนะครับประธานโทษที โอเค <laughs> อายว่ะอายมากฮะ ปรับกล้องยังไงวะ โอเค ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่งชึบ หนึ่ง และขวา และขวาหนึ่ง go left นี่นะครับ ผมยิงเป้าซ้ายนะนี่ ซ้ำอีกนั่นฮะ ครึ่งหนึ่ง go right ครึ่งหนึ่ง right 1 4นะครับ โอเค กลุ่ม25หลาก็ไม่ได้เร็วนะฮะ กี่นัดแล้ว โอเคผมว่าเข้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูก่อนวิธีปรับ <laughs> นี่นะครับตัวปรับกล้อง บนล่าง up down อะไรเนี่ย ผมก็ปรับมาประมาณนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่ทำ zero stop zero set zero นะครับ เขาเวลาปรับมันก็จะต้องดึงขึ้นนิดหนึ่งเห็นไหม อันนี้ผมมั่วผมไม่รู้ว่า up หรือ down มัน up ของ up เนี่ย up ลูกกระสุนขึ้นหรือว่า up up reticle ขึ้นนั่นแหละครับ ต้องทำความเข้าใจกับปืนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรา zero check 5 นัดที่ 25 หลาอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อย move ไป 50 หลาเนาะก่อนที่แดดมันจะหมดลงนะครับ 25 หลายิงบันทึกผลครับ หลังจาก zero ไปแล้วเนาะผมว่ามุมกล้องมุมนี้แหละสวย <laughs> ไม่มีขาซ้ายฮะใช้กำลังขยาย 10 เท่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราทำ zero check ก่อนแล้วเดี๋ยว ไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยล็อก zero กับปืนอีกทีหนึ่งนะครับ มือไม่ค่อยนิ่งนะเพราะยิงไปด้วยพูดไปด้วย ต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ กระบอกนี้ไม่เคยยิงด้วย ปกติจะยิงศูนย์เปิดอย่างว่าฮะยิงเป้าขวานะครับ อู้ลั่นลั่นมือลั่นฮะผมว่ากลุ่มสวยนะ โอเค ครบ5 นัดแล้วเนาะผมว่ากลุ่มสวยนะ ค้างสไลด์ครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกลุ่มกระสุนกัน โอเค นี้นะครับสำหรับกลุ่ม 25 หลาของ 10/22 Carbine ผมว่าไม่น่าเกลียดอ่ะ กับครั้งแรกที่ผมยิงไกมันค่อนข้างแข็งนะ แต่ว่าปรับตัวนี่อันนี้คือมือลั่นจริงๆ ตอนแรกยิงใช่ไหมนัดนี้แล้วก็ปรับไปปรับมาขึ้นมานี้ <laughs> แล้วก็ปรับไปปรับมาคอยเข้าหน่อยนะครับ ว่าที่จริง การยิงปืนแต่ละกระบอกกริปปืนกับ ส่วนต่างๆของการทำความเข้าใจปืนมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ นั่นแหละฮะเดี๋ยว ปรับตัวเข้าหาปืนนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าถ้ายิงได้ขนาดนี้200 หลา 300 หลาไม่มีน่าเกลียดนะครับ แล้วผมคิดว่าปืนตอนแรกไอตัวแบนที่รัดลำกล้อง มันจะมีผลกับความแม่นยำทำให้ความแม่นยำลดลงกว่านี้ เพราะว่าเรื่อง free float barrel ที่ว่าแม่นกว่าหรืออะไรกว่า กลับกลายเป็นว่าผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยวผมไปยิงที่ 50 หลาดู แล้วดูกลุ่มมันเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าขนาดนี้ผ่านแล้วสำหรับประสบการณ์ที่มีมาสำหรับจุด22นะคอยดูที่ 50 หลาต่อไปครับผม 50 หลานะครับตะกี้แม็กที่ใช้เป็นของจิวจี๊ดเนาะถือว่า run ผ่านนะครับ ถึงบอกว่าการล้าง magazine มีผลกับการเขาเรียกอะไรอ่ะ กับการ ติดขัดของปืนด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้กำลังขยายเดิมนะครับ10 เท่า เหมือนเดิม ยังใช้กำลังขยายเดิมก่อน เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำโดบ โอเค ผมคิดว่า น่าจะเห็นใน scope cam อาจจะเลือนลางนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวพอพาไปตรวจเป้าเหมือนเดิมแล้วกัน ไว้ใจนิดหนึ่งครับ <laughs> อันนี้ผมยิงผมไม่ได้ยิงแนวพาดแท่นนะ ผมยิงแบบใช้งานทั่วๆไป เป็นที่จริงตัวนี้มันถูกทำมาให้เป็น truck gun ประมาณนั้นแหละฮะ ผมจะไม่ได้เน้นความแม่นยำขนาดตะกี้ผมก็โอเคแล้ว ที่จริง แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มที่เล่นพาดแท่นหรืออะไรก็ อาจจะยังไม่พอใจนะครับ กับกระสุน ตลาดทั่วไปปืนตลาดราคา 20,000 กว่าบาท เป้าซ้ายก่อนครับ ผมยังไม่ค่อยคุ้นไกลเท่าไหร่ เสียงแน่นเลยนะ โอ้นัดที่5นี่หลุดมือลั่นนะครับ <laughs> ไปดูชุด5นัดที่2นะครับ ตะกี้มันลงไปเท่าไหร่มันลงไปเยอะไหม โอเคเดี๋ยวผมลองโยกตามเนาะ ประมาณ ครึ่งของหมายเลข1นะครับ มา ชุดที่2 50 หลาครับ คุณผมว่าโอเคนะผมให้ผ่านเลยนะ อ้าวแจมครับ แจมครับ จื้ย กองเลื่อนไหมเนี่ย มา ที่จริงผมให้ผ่านแล้วนะกลุ่ม50หลาประมาณเนี้ย แต่กี้แจมฮะ คาบปลอก ชุดที่2ครับ50หลาลูเกอร์ เดิม carbine ครับ ยิงเผื่อตำแหน่งที่ตก โอเค โอเคผมไม่ให้น้ำหนักนะผมไม่เอาไหล่ผมดันนะ ปล่อยปืนเลย โอเคครบ5นัดแล้วครับ ยิงจะไปเก่งฮะ ผมว่าสวยเลยอะ <laughs> โอเค นี่นะครับกลุ่ม เป้าตกเลย โอ้50หลาก็ผมก็ว่าไม่กระจอกนะ สำหรับผมนี่ถือว่าโอเคเลย นี่ ในชุดแรกครับ แต่มันออกขวา นิดหน่อยแต่ผมขี้เกียจปรับกล้องเพราะว่าวันนี้ แดดใกล้จะหมดแล้วนี่นะครับ50หลา Eley Sport นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะว่า ไกนี่คือไกเดิมๆโรงงานเลยนะผมว่าค่อนข้างพอใจเลย นี่25หลานะครับ50หลาก็ประมาณนี้แหละ อันนี้คือยิงครั้งแรกนะยิงครั้งแรกของเรานะครับ ถ้า ยิงมาหลายๆครั้งกว่านี้โอ้นี่หัวกระสุนบีไปหมดเลย เอาไอหูนี่หาย <laughs> หายไปไหนล่ะวิลสันดิ หัว ไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ที่จริงแล้ว สำหรับกลุ่มเท่านี้ผมคิดว่าโอเคเลย หมายความว่าไกลเกยอะไรถ้าเราปรับตัวนิดหน่อยผมว่าโอเคเลยนะ ไม่มีปัญหามีแจมอยู่นัดเดียว ที่เห็นแจมนะครับ ก็เดี๋ยวดู ว่ายังไงเดี๋ยวเราทดสอบที่75ส่วนใหญ่ hunting มันจะอยู่ยิงอยู่ประมาณ75หลาเลยเนาะ50หลา75หลาราวๆนั่นแหละไม่ได้ยิงเกินนั่นแหละ นั่นหรอกเท่าไหร่เพราะว่ากล้องตัวนี้ที่จริงแล้วอ่ะผมจะเอาไปไว้ใน น้องจิ๋วจี๊ดนะครับแล้วก็เอาตัวไหนอ่ะตัว กล้องที่อยู่กับน้องจิ๋วจี๊ดเนี่ยไปอยู่กับไอ้ตัวเล็ก ตัวลำ6นิ้วผมแต่ตัวนี้ก็จะกลับมายิงศูนย์เปิดเป็นปกตินั่นแหละครับ ทำให้ดู ว่าเผื่อเป็นแนวทางใครกำลังตัดสินใจจะซื้อ 10/22 Carbine หรือ Target หรือตัวไหน แบบไหนอยู่ที่ว่าความแม่นยำเราจะทำได้อยู่ที่คนแล้วนะทีนี้ผมยิงผมบอกว่าผมออกตัวไว้ก่อนเลยผมไม่ใช่คนที่ยิง เม่นยำอะไรยิงทั่วๆไปถ้าผมยิงได้คนอื่นยิงได้ระห่ำกว่านี้อีกนะครับ ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ จะซื้อจัดหา Ruger 10/22 เดี๋ยวดูระยะหน้า75หลา100หลามันจะเป็นยังไง มี200หลาแน่แหละตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ ติดตามช่องแตงโมไว้กด Subscribe ไม่กดก็ได้แล้วแต่จะคอมเมนต์สอบถามอะไรมาถ้าผมรู้ผมก็ตอบให้ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูล มาให้ได้ รู้กัน ถ้ากด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดอะไรไว้ด้วย sub ก็ได้ไม่ Subscribe ก็ได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสำหรับเจอกันเทปหน้าแล้วกันสำหรับนี้แตงโมน้องวิลสัน น้องอะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อ ต้องกราบลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ